วเนี่ยออกมาเตือนนะคะ บอกว่าถ้ารัฐบาลนะยังจะเดินหน้าโครงการนี้ต่อไป เดี๋ยวจะล้มไม่เป็นท่า เพราะสุดท้ายถ้าปลายทางไปถึงศาลรัฐธรรมนูญต้องให้มีการวินิจฉัย
อืม ครับ
สวเขาเชื่อว่าจะไม่ผ่านนะคะ ไม่ผ่านอยู่ดีหนึ่งในสวที่ออกมาพูดเรื่องนี้คือคุณสมชายแสวงการนะคะ
อ้อ
ซึ่งวันนี้ผู้สื่อข่าวของเราคุณณัฐดนัยอัษฎาเดชก็เข้าไปพูดคุยด้วย
ครับ
สวสมชายบอกอย่างนี้ว่า คือถ้าจะกู้เงินมาเพื่อที่จะทำโครงการนี้ ไม่รอดค่ะแต่สมมุติว่าถ้าจะใช้งบประมาณรายจ่ายปี
อืม
67 ในการดำเนินการ
อืมๆ
อาจจะทำให้โครงการนี้สำเร็จได้ง่ายขึ้นนะคะ ลองไปฟังดูช่วงนี้ค่ะ
ครับ
ขึ้นปี 67 พอใส่ปั๊บ GDP ทำไมไม่เอาโครงการนี้ใส่เข้าไปในพรบงบประมาณ 67 อ่ะ ถ้าเห็นว่าเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนและทำให้ทันทำทันนะเพราะวันนี้สภาเพิ่งผ่านสภาผู้แทนเพิ่งผ่านพรบงบประมาณเนี่ย ยังไม่เสร็จเลย ถ้าครม.จะเอาเข้าไปเมื่อ3 เดือนที่แล้ว4 เดือนที่แล้วก็ทำได้
คือสามารถเอาโครงการเนี้ยดิจิทัลวอลเล็ตใส่เข้าไปในรายจ่ายประจำงบประมาณรายจ่ายประจำปีได้เลย
ได้เลยเหมือนกับโครงการที่จะทำถนนหนทางเลย
คือไม่จำเป็นว่าจะต้องมาขอพรบเงินกู้ต่างๆ
ไม่จำเป็นรัฐบาลบอกว่า
นี่ฟังจากคุณสมชายแสวงการบอกไม่จำเป็น
อืม
จะต้องออกพรบเงินกู้ 500,000 ล้านบาท หรือว่าจะออกพรก.เพื่อให้โครงการนี้สำเร็จ ในเมื่อวิธีที่ง่ายที่สุดคือรัฐบาลทำได้โดยไม่ต้องกู้เงิน แล้วก็เกิดหนี้สาธารณะก็คือการใช้งบประมาณรายจ่ายประจำปี 67 นะคะในการดำเนินนโยบายก็ไม่เข้าใจว่าทำไม
อืม
รัฐบาลถึงไม่ใช้เส้นทางนี้ตั้งแต่ต้น ส่วนกรณีที่สวเตรียมขอเปิดอภิปรายทั่วไป หนึ่งในนั้นก็จะเป็นเรื่องของเนี่ยนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต สวสมชายบอกว่าก็จะเน้นไปที่เรื่องของความไม่คุ้มค่าในการดำเนินนโยบาย ซึ่งที่สวมองว่าไม่คุ้มค่า เพราะว่านี่คือการจ่ายเงินกระตุ้นเศรษฐกิจเพียงแค่ครั้งเดียว ถ้า สามารถที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจระยะยาว ควรจะเพิ่มการจ้างงานในพื้นที่ชุมชนจะดีกว่าหรือเปล่า พร้อมกับทิ้งท้ายนะคะว่ารัฐบาลหมกมุ่นกับนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตมากเกินไป จนไม่ได้ใส่ใจว่ามีวิธีอื่นอีกมากมายที่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจทำให้ประชาชนมีกินมีใช้ได้ค่ะ
เราทำหน้าที่อยู่เราก็ปล่อยไม่ได้